สวยังไม่ลงมาเลย สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้ากี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ จะแปดโมงแล้วนะคะ จะแปดโมงแล้ว ก็ทักทายพูดคุยเนาะ เล่าเรื่อง อ่า ทำงานเนาะ ให้ เอฟ ซี ฟัง ไม่มีอะไรนะคะ นี่แหละ ชีวิต ไม่ได้ไปเที่ยวไปเล่นไหน ไปก็วันหยุดค่อยไป วันไม่หยุดก็ไม่ได้ไป ไปก็ไปเดินเล่นอะไรเฉยๆ ไม่ได้ไปซื้ออะไรหรอก ไม่ค่อย ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ได้ ไม่ใช้ตังอะไรนะ <chuckles> อยู่ที่ไหน ที่เราสบายใจก็อยู่ไปเถอะน้อง ก็สู้ๆไป ใช่ค่ะ คุณพี่ฟ้านะคะ ก็อยู่ที่ไหนสบายใจก็อยู่เนาะ ทำงานก็มันก็มีลำบากบ้าง เหนื่อยบ้าง อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนที่ทำงานบ้าง เราก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่าย บางที อ่า โดนเถ้าแก่ดุบ้างเนาะ เถ้าแก่ดุอะไร ก็ดุเรื่องงานนั่นแหละ แต่เรื่องความระเบียบกฎโรงงานก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่ แต่เราก็จะมีการแบบว่า อย่างเถ้าแก่ว่าก็จะมีแบบ อาจจะแอบกินอาหารในเวลาทำงาน <chuckles> ถือขนมไปกินในเวลาทำงาน อะไรอย่างงี้ ก็จะมีบ้างเนาะ บางทีบางโรงงานก็ถ้าเวลาทำงาน เข้างานเขาจะไม่ให้กินอาหารนะ อืม สวัสดีค่ะ คุณนาโปโกะโบกมือทักทายคุณภาษาอังกฤษสวัสดีนะคะ ให้หัวใจมานะคะ สวัสดีค่ะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ อยู่ที่ไหนสบายใจก็อยู่ ก็อย่างว่าละบางทีกลับมาเทศกาลเนาะ แล้วก็โอ๊ยสบายจังเลยกลับมาบ้านพักผ่อน พอถึงเวลาจะเดินทางกลับ โอ๊ยเหนื่อยอีกแล้ว จะได้กลับไปทำงานอีกแล้ว เปิดงานเร็วจังเลย แต่พอกลับมาอยู่บ้านจริงๆแล้วก็ ก็มีแบบเราเคยได้เงินไง เคยได้เงิน ถามว่ามัน มันก็ได้เงินอะ ทำยูทูบมันก็ได้เงิน แต่ว่ามัน ยูทูบเนาะ มันกำหนดไม่ได้ กำหนดไม่ได้คืออะไร คือการดู คือ เอฟ ซี ดูให้ ดูให้น้อย ดูให้มาก มีคลิปลงส่ง ยูทูบ อืม ความขยันของเราหาคลิปลง หาทำนู่นทำนี่ เอ่อ พูดคุยอะไรกับ เอฟ ซี เนาะ เอ่อ เพื่อจะ เนี่ยแหละ เพื่อจะทำ เอ่อ ก็ ก็เขาเรียกว่ายังไงล่ะ ทำ ทำยูทูบเนาะ แต่ว่าอย่างเราทำงาน อย่างเงี้ย เราก็รู้แหละ เออ ค่าแรงเราเท่านี้ สิ้นเดือนเราได้เท่านี้ สิ้นปีเราได้เท่านี้ ถ้าเราหยุดเราก็ไม่ได้ ถ้าเราทำเราก็จะได้ แล้วเราก็สิ้นปีมาเราก็จะได้เพิ่มเท่านี้ อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ แต่ทำยูทูบนี่ก็ ที่เขาบอกว่าได้เดือนละแสน ได้เดือนละ สี่ห้าหมื่น เงี้ย เขาทำยังไง <chuckles> เขาต้องทำดีแบบไหน เขาต้องถ่ายทำตัดต่อใช้เวลาแบบไหน เขาต้องตัดต่อยังไง ต้องเรียนรู้อีกเยอะ อ้าว ไม่มีโฆษณาเหรอ จริงเหรอแม่ อ้าวแม่เข้ามาก็แม่บอกว่าไม่มีโฆษณา จริงบอก อ้าว ปิดหรือเปล่า ปิดอยู่ไหน เปิดแล้วไม่ใช่หรือ คุยตั้งนานไม่ได้โฆษณาเหรอเนี่ย ว่าจะโทรหาอยู่ ไม่ได้โทรเลย ว่าจะโทรหาอยู่ที่ส่ง อันนี้มาให้ ไม่มีโฆษณาเลยน้องปุ๊ อ้าวเหรอ อ้าว คุยตั้งนาน ไม่มีเลยเหรอคะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เขาเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นจังได้ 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 อยู่พัทยาฝนตกอยู่บ่แม่ อยู่พัทยาฝนตกไหมเนาะ นี่แหละ ก็พูดถึงมนุษย์เงินเดือนนะคะ แต่ว่าทำ ยูทูบ ก็ได้ ได้เงิน แต่ว่ามันก็อยู่ที่การ เอฟ ซี ดูให้นะคะ เอฟ ซี ดูให้ไม่ข้ามด่าน ไม่ ไม่ข้ามโฆษณานี่แหละ ก็ดูโฆษณาก็จะได้ตังค์นะ แล้วก็ส่งคลิป พี่เสือบอกว่าอะไร ส่งคลิป เอ ไอ เนาะ ฝนไม่ตกเลย ไม่ตก ไม่ตกแล้ว หยุดแล้ว อ๋อ แปลว่าตกอยู่แต่มันหยุดแล้วบอก อืม ว่าจะโทรหาไม่ได้โทรหาแม่ เมื่อวานนี้เข้าบ้านไป ต้นไม้แย่ๆเจ้านะ กำลังแตกยอด ค่อยจะประกาศขายอยู่นี่ <chuckles> ช่วงนี้ ช่วงนี้เงียบๆนะคะ ช่วงนี้งานรำน้อย อาทิตย์ละครั้ง ก็ได้ใช้เงินยูทูบ รถเขามาขายอะไรลอตเตอรี่บ่ ใช้เงินยูทูบนะคะ ให้ลูกไปโรงเรียนก็วันละร้อย ถ้ามีงานรำก็พอได้ให้ลูกไปโรงเรียน วันละงานก็ยังดี ไม่ ช่วงนี้เงียบๆ เพราะว่ามันก็ฝนตกด้วย ประกาศขายเลย อ๋อ เออ เอฟ ซี สนใจไหม ต้นไม้มงคลนะคะ ต้นไม้แย่ๆเนาะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ อ่า ที่บ้านเช่าก็ยังมีอยู่นะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ ต้นไม้แย่ๆเนาะ มีต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ประกาศขายได้เลย เพิ่นว่าแฮงอยากให้ขาย ประกาศขายแหละ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลย จะแปดโมงแล้วนะคะ ก็คงจะไลฟ์ไม่ ไม่ถึงชั่วโมงนะ ก็พูดกันไปนะคะ คุยกันไปนี่แหละ เรื่องสมัยทำงานเนาะ ค่าลงค่าแรงนะคะ ค่าแรง ชีวิตมีแต่ความ ความเร่งรีบนะคะ แล้วก็อะไรอะ พูดถึงการใช้จ่ายเงินเนาะ พูดถึงการใช้จ่ายเงิน ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ อืม การใช้จ่ายเงิน ก็ยังว่าแหละ เสียงรถใคร รถแม่ดาบ่ ไม่ใช่ รถ รถคนอื่น เนาะ ก็พูดการใช้จ่ายเงินนะคะ ยูทูบ ก็นี่แหละ เอฟ ซี ดูคลิปให้ ถ้า เอฟ ซี ไม่ดูคลิปให้ก็ไม่มีรายได้ กี่โมงละ ก็จะแปดโมงแล้วนะคะ ก็คงจะไลฟ์ไม่ครบชั่วโมงเนาะ ก็สำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็พูดคุยกันไป เรื่องทำงงทำงานกันไปนะคะ ฝนก็หยุดแล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวไปถูห้องน้ำ ทำความสะอาดขัดห้องน้ำสักหน่อยให้กำลังใจนะน้องค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณฟาริยาสวัสดี เออ ขอบคุณค่ะนะคะ ก็สู้กันไปนะคะ ทำ ยูทูบ ก็ทำ อ่า คลิปส่ง เอ ไอ ส่ง ยูทูบ เนาะ ก็จะได้มีรายได้เนาะ อนาคตก็ว่ากันไปนะคะ จะพัฒนา จะพยายามพัฒนาตัวเองในการทำ ยูทูบ พยายามนี่แหละ แต่ก่อนก็ทำปกไม่เป็นนะคะ ทำปกทำอะไรไม่เป็น ทุกวันนี้ก็ อ่า อ่านไม่ได้นะคะ ปุ๊อ่านหนังสือไม่ค่อยคล่องเนาะ อ่านหนังสือไม่ค่อยคล่อง อ่านได้บ้างไม่ได้บ้างก็ นี่แหละก็ฝึกจำเอานะ ปุ๊ก็ใช้ความจำเอา จำ เอ่อ ถามพี่เสือบ้างเนาะ ถามคนที่เขาทำก่อน เราก็จำกดตรงไหน ตรงไหน เราก็จำตัวหนังสือจำอะไร ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่ใช่ตามรูปแบบที่เราเคยทำ เราก็จะไม่กดเนาะ เราก็จะไม่กล้ากดกล้าทำ หลังบ้านอย่างงี้ หลังบ้านยูทูบลึ อ่า ลึกๆอย่างงี้ ก็จะมีแม่ฮันนี่นะคะ เป็นคอย คอยดูให้ บางทีติดแดงติดเหลืองอะไรงี้ แม่ก็จะเป็นคนคอยดูให้อยู่นะคะ แล้วก็จะระมัดระวังในการที่เขาห้ามถ่ายนู่นถ่ายนี่ ถ่ายที่มันผิดกฎยูทูบเนาะ อะหยังมันคือติดๆมาแท้
จ็อกเกอร์และเป็นแบบนี้เลย